สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเจด้านะคะที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูกล่องสุ่มค่ะ แต่กล่องสุ่มของเจด้าจะพิเศษกว่าที่อื่นนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอันนี้คือกล่องสุ่มแบบลังปิด 3A นะคะ ซึ่งกล่องสุ่มลังปิด 3A มันเป็นยังไง อันนี้นะคะจะเป็นกล่อง งานคาแรคเตอร์นะคะ ดูนี่จ้า เขาก็จะตีตามมาให้เลยนะคะว่าเป็นคาแรคเตอร์ อันนี้นะคะเป็นกล่องปิด ของตู้ 3A ที่ไม่เคยเปิดเลยนะคะ ปิดตายมาจากญี่ปุ่นเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ข้างในมันมีอะไรบ้าง อีดเงา แหม กล่องสุ่มคาแรคเตอร์นะคะ ก็จะมีพวกงานลิขสิทธิ์นะคะ จะเป็นพวกแบบสาวกคิตตี้ มิกกี้เมาส์ ซาริโอ ดิสนีย์ อะไรประมาณเนี้ย จะเป็นงานประเภทนี้นะคะ แล้วก็เป็นของแท้ค่ะ เป็นของแท้ แมว ตึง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  ตึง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  ว้าว เป็นไงคะคุณลูกค้า มาดูกันค่ะว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง อ่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกนะคะก็เป็นกระเป๋านะคะ เป็นของคิตตี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแบรนด์ซาริโอนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นแบรนด์ซาริโอ เพราะว่าสินค้าที่เป็นงานปิดมาเนี่ยนะคะ นี่ค่ะจะมีป้ายบอกเลยว่าเป็นของซาริโอนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะ สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ จะถูกจะแพงแดงเข้าไปก่อน นี่นะคะ ชิ้นที่1 ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นของเล่นซาริโอเหมือนกัน นี่คุณลูกค้า ก็อันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนอะไรล่ะ เจด้าก็เรียกไม่ถูกนะเนี่ย มาในห่อเลยนะ มีมาในห่อเลย เป็นของใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย แต่เป็นของซาริโอนะ เพราะมันตีตามมาเป็นซาริโอ โห แล้วนี่ล่ะ อันปังค่ะคุณลูกค้า สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่มีลูกเด็กเล็กเด็กน้อยนะ ก็จะชอบของเล่นที่เป็นอันปังนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะชอบ พ่อแม่ก็ชอบค่ะคุณลูกค้านี้นะ อันปัง ชิ้นต่อไป อันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ เป็นงานดิสนีย์เหมือนกันนะคะ เป็นกระเป๋าผ้า อันนี้แบบถือแบบน่ารักตะมุตะมินะ อันนี้กระเป๋าผ้า ว้าว คิตตี้อีกแล้ว เป็นกระปุกออมสินค่ะคุณลูกค้า เหมาะมากเลยใครที่เป็นสาวกคิตตี้เนี่ยต้องชอบ ต้องชอบ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะคุณลูกค้า เป็นพวงกุญแจนะคะ เอาไว้ห้อยกระโปรงกระเป๋านะคะ ห้อยกุญแจบงกุญแจบ้านกุญแจต่างๆนะ เป็นของซาริโอเหมือนกันนะ ต่อด้วยอันนี้ เราต้องมีดนตรีในชีวิต อันนี้นะคะเป็นของสโนปี้ค่ะเป็นของสโนปี้ ว้าวยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้อะไรอะ วันพีซก็มาค่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแฟ้มเป็นของวันพีซนะ อันนี้อะไรสติท พอคิดถึงสติทคิดถึงอะไรฮาวาย ฮาวายเลยเราต้องไปฮาวายเพื่อไปดูสติท ไม่จบไม่จบโอ้โห หมีพูห์ก็มา ทอยสตอรี่ก็มาโหแบบน่ารักมากเลยคุณลูกค้าน่ารักจริงๆนะดูวันนี้ดิป้ายยังห้อยอยู่เลยอะ เป็นแบบเหมือนกระเป๋าพวงกุญแจค่ะของมิกกี้เมาส์เนี่ยสวยเนาะ โห อันนี้อะไรอะ อ๋อเป็นถุงค่ะเป็นถุงของแบบดิสนีย์นะเขามีถุงให้เราเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเราซื้อของแท้มาจากญี่ปุ่นแต่ข้างในถุงนะคะก็จะเป็นพวกแบบการ์ดแผ่นการ์ดของโปเกมอนนะคะสำหรับใครที่สะสมโปเกมอนนะเหมาะมากอันนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญต่างๆของโปเกมอน ยังไม่จบค่ะคุณลูกค้า เนี่ย พัดลม อ้าวเปิดยังไงล่ะอ๋อ เดี๋ยวสึกอ๋อกดอย่างนี้กดอย่างนี้มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่ เป็นพัดลมของมินเนี่ยนนะคะแบบ แมนนวลอะไม่ต้องใส่ถ่านใช้แบบระบบกดเอาค่ะคุณลูกค้าเย็นสบาย มินเนี่ยน ยังไม่พอ ถังขยะค่ะคุณลูกค้า นี่ งานพวกนี้นะคะจะตีตาเลยนะคะว่าเป็น made in Japan นะจ๊ะคนดีจ๋าอันนี้ก็เป็นมินเนี่ยนจ้ะโหเยอะมากอะคุณลูกค้า อันนี้ในการ์ตูนเรื่องอะไรอะ ลาพันเซลอะเนี่ยสโนอะอันนี้ตัวสโนนะแต่อันนี้นะคะคุณลูกค้าเจ๋งมากมันเป็นอะไรรู้ป่ะ มันคือออมสินค่ะคุณลูกค้าเรานะคะก็เอาเหรียญนะเอาเหรียญนะคะวางตรงนี้แล้วก็พอเอาเหรียญวางปุ๊บมันก็จะมีตึ้งๆออกมาแล้วก็เก็บเหรียญลงไปฟังเสียงอีกรอบไหมบรรเลง อ้าวไม่ติดเลยเดี๋ยวลุ้นก่อน ดูหน้านะดูหน้าตา เสียงแบบน่ะไปศึกษาดูคุณลูกค้า ต่อจ้ะว้าว กระเป๋าอันนี้ก็เป็นคิตตี้จ้ะคุณลูกค้า อันนี้โยไค คูมะ อันนี้ล่ะ โปโชโกะอะไรสักอย่างเนี่ยเจด้าก็เรียกไม่ถูกนะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าปุ๊บหมีพูห์แต่อันเนี้ยรู้จักอันนี้รู้จักแต่จำชื่อไม่ได้ในตัวการ์ตูนเรื่องมูนินอะนี่คุณลูกค้าเป็นกระปุกแบบน่ารักมากเลยอะดูดิ เอาไว้แบบใส่กับข้าวอะคุณลูกค้าแล้วตรงนี้นะเป็นสเตนเลสด้วยอะ นี่เป็นสเตนเลสเป็นของใหม่นะคะยังไม่ผ่านการใช้งานอันนี้เจ๋งมากเลยอะคุณลูกค้าดูดิอันนี้น่ารักของมูนิน โอ้ยคุณลูกค้า ยังไม่จบอะขนาดกล่องดินสอนะยังเป็นสนุปปี้เลยอะดูดิกล่องดินสอ ตายหัวใจจะวายตาย นี่ แก้วน้ำ แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นแบบเป็นขามิกกี้เมาส์อะกับมิกกี้เมาส์ดูดิเป็นคู่เลยอะแก้วน้ำยังไม่พออันนี้อะไรอะ โดเรมอนค่ะคุณลูกค้ามาในห่อเลยนะยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะโดเรมอน ส่วนอันนี้ก็เป็นตัว ชินาโมโร่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะดูสิ ว้าว เต็มไปหมดเลยอะคุณลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยอะเนี่ยของใหม่เป็นของซาริโอหมดเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่อันนี้เป็นของมาริโอค่ะมาริโอ อันนี้ก็เป็นมาริโอนะจ๊ะเป็นมาริโอ ไม่พอเท่านั้นนี่อะไรล่ะ จานคิตตี้ซาริโอของใหม่เลยนะคะป้ายสติกเกอร์ยังติดเลยส่วนนี้เหรอ เอาไว้เล่นดนตรีคุณลูกค้าเป็นของสนุปปี้จ้ะ ลองค่อยแกะอ๋อ อันนี้นะคะเป็นกล่องนะคะเป็นของโปเกมอนเหมือนเอาไว้เก็บพวกแบบ นามบัตรอะนี่นะคะเป็นโปเกมอน ไม่พอมีอีก นี่แม็กควีนก็มาค่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแม็กควีนนะเป็นแม็กควีน โอ้แต่อันนี้เจ๋งมากอะ อันนี้เป็นแบบมาริโอคันใหญ่ๆเลยค่ะคุณลูกค้ามาริโอแบบคันใหญ่ๆเลยอะเจ๋งอะ ยังไม่จบนะดูดิ ยังมีอีกคุณลูกค้า ว้าวเวิ้นเวิ้นเจ๋งเนาะเท่อะ เดี๋ยวดูดิแล้วข้างในนะคะอันนี้เป็นของใหม่หมดเลยนะแล้วเป็นงานแบบงานของแท้ดูดิคุณลูกค้า ดู ตึ้ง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  ลุ้นลุ้นลุ้นอันนี้ดูนี้กันดูนี้กัน นี่ กระบอกน้ำของ My Melody พัดนะคะขนาดพัดยังเป็นงานดิสนีย์เลยอะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะของแท้เหมือนกัน นี่อันนี้ก็เป็น My Melody ค่ะเป็นกระปุกน่าจะเอาไว้ใส่ของนะซึ่งก็เป็นของซาริโอนะคะคุณลูกค้า ยังไม่พอนะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นกล่องเหล็กนะคะเป็นของโยไค มาดูข้างในกันว่ามีอะไร ว้าวข้างในเป็น Toy Story อ่ะ นี่แกะดูสิ นี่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 เป็น ทอยสตอรี่ จากลูกค้า ชิ้นต่อไป เป็นหนังการ์ตูนดิสนีย์ที่เป็นเรื่องผีอ่ะคุณลูกค้ารู้ไหมจำได้ไหมชื่ออะไรเนี่ย โอ้ยังไม่พอดูดิ ตึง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  อันนี้ก็น่ารักเนาะเอาไว้ห้อยกระโปรงกระเป๋าน่ารักดีแต่ที่เด็ดนะยังมีอีกคุณลูกค้า นี่นี่ โหเยอะมาก ตัว เป็น มาริโอครบเซตเลยค่ะมาในกล่องใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะมาประกอบรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะอันนี้นะ หนึ่งว้าบ แต่ที่สำคัญ ใจละลายเลยอ่ะ คุณลูกค้า ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยเจอเลยอ่ะนี่ครั้งแรก โดราเอมอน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  หายากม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 าก เป็นไงจ๊ะกับกล่องสุ่มของโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5กล่องสุ่มคาแรคเตอร์ ปิดตาย 3A แจ่มไหมจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเจด้าจะพามาดูนะว่า พอเรียงแล้วได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะคนดี จ้ะของทั้งหมดที่แกะออกมาจากกล่องสุ่มคาแรคเตอร์รังปิดของโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ให้ทายกันว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่กันจ๊ะเดี๋ยวเจด้าจะมาเฉลยนะคะในคลิปหน้าบอกเลยว่าไม่แพงแล้วก็น่ารักมากยังไงฝากคุณลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ด้วยค่ะส่วนลูกค้าท่านใดนะคะถ้าอยากจะ F ซื้อสินค้าเหล่านี้นะคะก็สามารถเข้าไปที่หน้าเพจโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ได้ค่ะเจด้าไลฟ์สดทุกวันนะจ๊ะ5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะจ๊ะคนดี บ๊ายบายสวัสดีค่ะ